ก้านส้มต้นนี้นะคะ แบบ ดินทรุดลงไปเยอะแล้ว แล้วก็เจ้ารากเขาเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ดึงออกมา เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนภาชนะให้เขากันนะคะ ไปดูวิธีการเลือกภาชนะกัน เนี่ยค่ะ ตะกร้านะคะ เราเอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ ซ้อนกันแล้วก็เอาลวดมัดข้างในนะคะ ให้เรียบร้อย มันก็จะได้แบบเป็นทรงสูงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าตัวก้านส้มเนี่ยมีความสวยงามนะคะ ในเรื่องของภาชนะใส่แล้วก็มีพื้นที่การหาอาหารค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ก็เอาอะไรกันๆไว้รอบๆตะกร้านะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ ตัวมะพร้าวสับนะคะ มันออกไปเนาะ ก็เติมมะพร้าวสับ ลงไปก่อนเลย นี่นะคะ เพราะว่าตะกร้าอันนี้มันแบบรูมันค่อนข้างใหญ่อะค่ะ ก็ต้องแบบ เติม ข้างๆลงไปนิดนึงนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ประมาณสักเศษเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ นี่ค่ะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกแบบดินปลูกนะคะ เอามาวางได้เลย อันนี้มันก็จะมีพวกแบบรากเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ รากเยอะๆแบบเนี้ยก็ บางคนถ้าเยอะเกินไปก็ตัดออกได้นะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะดึง ออกจากกระถางเดิมก่อน พื้นที่น้อยไปแล้วนะคะ ปรับให้เข้ากัน ใครมีตะกร้าก็ทำอย่างที่ผมทำได้นะคะ โอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาเจ้ารากอะค่ะ ลงไปก่อน ลากลงไปก่อนนะ จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูดินปลูกดินปรุงกันว่าเราจะเอาอะไรใส่เขาบ้างนะคะ ดินปลูกนะคะ เราจะใช้มะพร้าวสับเล็กหนึ่งส่วน ดินหมัก นะคะ ดินหมักใบก้ามปูนะคะ ผสมเพอร์ไลท์เล็กน้อยแกลบเล็กน้อย เก็บความชื้นได้ดี ขุยมะพร้าวค่ะ ประมาณครึ่งส่วนพอ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอัดเม็ดชีวภาพนะคะ เนี่ยค่ะ เติมลงไปให้นิดนึงเขาจะได้มีอาหารกินนะคะ เพราะว่าบางทีแบบสารอาหารในดินหมักอาจจะไม่พอ อย่างน้อยๆก็มีเจ้าตัวนี้เข้าไปช่วยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเทลงไปในกระถางเลย เติมดินลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้มะพร้าวสับอะค่ะ คุม คุมหน้ากระถาง ลงไปอีกนะคะ เพื่อที่จะเวลารดน้ำเดี๋ยวมันจะได้เก็บความชื้นดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าหนาวเดี๋ยวใบมันจะเหลืองง่าย เติมลงไปเลยนะคะ มะพร้าวสับนะ เติมปกหน้าดิน เนี่ยค่ะ เติมหน้าดินเอาไว้ให้เขา แล้วเดี๋ยวมารดน้ำเลยนะคะ น้ำเนี่ยป้อมจะใช้เป็นผสมจุลินทรีย์ไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารดน้ำเขาให้ชุ่มเลย นี่ค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลย นี่นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีตะกร้าแบบนี้ค่ะ เอามาต่อกันนะคะ แล้วก็นำมาปลูกฟิโลนะคะ ก้านส้มได้ เพราะมันเป็นจะเป็นแบบต้นไม้ที่มีลักษณะที่จะต้องแบบ เอ่อ แผ่ออกด้านข้างนะคะ ใช้พื้นที่นิดนึงนะคะ แล้วก็ต้นเขาค่อนข้างใหญ่แบบนี้ค่ะ เราต้องหมั่นเติมปุ๋ยทุกสามเดือนหกเดือนนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ควรเป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้เขียวนะคะ เนี่ยค่ะ ฟิโลก้านส้มนะคะ ลองไปหาปลูกแล้วก็ดูแลกันนะคะ แล้วก็ปรับปรุงภาชนะปลูกให้มันมีพื้นที่เยอะ เขาจะได้หาอาหารได้บำรุงต้นได้เติบโตได้ดีค่ะ